สวัสดีค่ะหมอตูน
สวัสดีค่ะ เย่นานๆเจอกันที
วันนี้นะคะ มันก็คือว่ามันมีดราม่าที่แบบหลายคนน่าจะสงสัยก็คือว่า เฮ้ย โปรแกรม Ultherapy ใช่ไหมที่แบบเฮ้ยมันเจ็บแล้วมันก็แพงด้วยอย่างเงี้ยเออจริงๆยิงพวก HIFU ก็ได้นะหน้าก็ยกเหมือนกัน
อืม
หรือว่าเป็นพวกโปรแกรม
อือฮึ
Ultraformer อะไรที่ราคามันลดหลั่นถูกๆลงไปอ่ะก็ถูกคือมีดราม่าแพทย์บางท่านก็บอกว่ามันน่าจะมันก็ดีกว่า
อือฮึ
หรือบางทีก็คล้ายคลึงกันไม่ต้องเสียตังค์แพงหมอตูนมีความคิดเห็นยังไงอ่ะไอโปรแกรม Ultherapy อ่ะทำไมมันแพงกว่าชาวบ้านเขาอย่างนี้
อืม เอาไปขายเลย เดี๋ยวไปซื้อใหม่ ดีไหม
ไม่ไม่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ใช่เราซื้อมาแล้วเราซื้อมาแล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกงี้ที่เราสองคนตัดสินใจเอาตัวนี้เข้ามา คือมันก็ต้องมีข้อดีสิ ไม่งั้นเราก็ไปซื้อทั่วไปอย่างที่เขาบอกแล้วไฮฟูไฮฟูใดๆใช่ไหม
ใช่ เออ
หลักการในการยกกระชับด้วยอัลตราซาวด์อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าลง
อืม
SMAS SMAS บางแค่ หนึ่งถึงสอง มิล ถ้าเรามองไม่เห็นเหมือนเรากราดยิง
อืม
โดนก็ไม่รู้โดนหรือเปล่า หรือว่าไม่โดนบางคนเจ็บตัวไม่ได้ผลก็มี
อืม
ถ้าเคยได้ยิน คนไข้ก็คือบอกเลยว่า ยิงไฮฟูมาแล้วไม่ได้ผลอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดการที่เขาต้อง create ตัวเครื่องที่มองเห็นระหว่างการทำ ถ้ามองเห็นนี่คือเหมือนข้อดีหลักๆเลยนะว่าเรามีการเล็งแบบเลเซอร์เล็งไว้ละเราจะยิงเข้าไปตรงนี้ปุ้ง
เออ เป็นหน้าจออัลตราซาวด์นั่นเองก็คือไอโปรแกรม
ใช่
Ultherapy เนี่ยเป็นเครื่องเดียวที่มีหน้าจออัลตราซาวด์ถ้า
อืม
HIFU หรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันไม่มีอัลตราซาวด์ให้เราดูนะเราก็จะไม่เห็น
หรือถ้ามีก็คือปลอม เป็นภาพวนๆ
เป็นภาพ
เป็นภาพ replay อ่ะ
เออเหมือนเป็นฉันเปิดเนี่ยพอดแคสต์อะไรขึ้นมาดูก็คือว่าจริงๆแล้วว่า
ใช่
<laughs> มันไม่มีให้เราดูถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะคะยกเว้นโปรแกรม
อืม
Ultherapy ไอ้ยี่ห้อไอ้ยี่ห้อนี้เท่านั้นอะถึงจะมีอัลตราซาวด์ real time ให้เราดูเห็นชั้น SMAS เออ
ใช่ ซึ่งพลังงานอะถามว่ามันเหมือนกันไหม ต้องบอกเลยว่าจากการทดลองใดๆมาก็คือมันไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ความ stable มันไม่เหมือนกัน บางทียิงแล้วมันก็จะมีความเออ
เออความเสถียร
ความตกลงไปจากชั้นที่เขาระบุไว้ข้างหัวก็มีจากที่เวลาเขาเอาแบบตัวซิลิโคนมายิงแป๊ะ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 ให้เราดูอะใช่ไหมแล้วบางที
อ่า ค่ะอ่ะ
dot แบบมันก็จะไม่เท่ากัน พลังงานที่ออกมามันก็จะไม่เสถียร
เออ
ทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเลือกสิ่งที่เสถียร
เพราะว่า
ความเจ็บเราต้องคุ้มค่าไง
เออถ้ามันไม่เสถียรมันก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหน้า
อืม ถูกต้อง
burn ได้หรือว่าบางทีก็ยิงไปไร้ผลประโยชน์ในในจำนวนช็อตนั้นนั้น
หน้าเบี้ยวก็มีนะ แบบไปโดนเส้นประสาทอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยน่ากลัวแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกแบบเนี้ยพอยิงถึงแม้จะถูกแต่จะต้องยิงถี่เนาะเห็นว่าบางทีก็มาเออทุกสามเดือนทุกสี่เดือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริง ใช่ เพราะพลังงานต่อช็อตมันไม่ได้ออกมาใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ออกมาเสถียรอย่างที่
อืม
คือมันก็ back กลับมาที่เทคโนโลยีของเขา ว่ามันไม่ได้ออกมาเสถียร
อืม
ไม่ได้ออกมาใหญ่ แล้วไม่ได้ออกมาตรงจุดเท่า แล้วบางทียิงก็ไม่โดน
อืม
มันเลยทำให้เราต้องมา repeat บ่อย ถ้าถามเราส่วนตัวคือเราชั่งใจแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนชอบทำบ่อยๆ
เออเราไม่ชอบทำบ่อยใจจริง
จำนวนเงินเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทำให้ได้ผลน่ะ
จริง
คือใช้เงินเท่ากันนะในหนึ่งปีถ้าเกิดเราคุณคิดแบบนี้
จริงจริง ก็คือไหนๆจะเจ็บอะก็หนเดียวไปเลยไหมแล้วก็ไม่เอาเวลาที่อื่นไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาปะ
ถ้าถ้าชอบมาทำบ่อยๆก็แล้วแต่เราฉันคิดว่าดิฉันทำหนเดียวอะ
ไม่แต่จริงๆแล้วการที่ทำบ่อยๆมันจะทำลายตัวเบบี้คอลลาเจนนะถูกปะ
อุ๊ยอันนี้อันนี้เน้นหมอตูนพูดใหม่ครั้งหนึ่ง
ตกใจฉันตกใจเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญนะทุกคนนี่สำคัญนะการยิงบ่อยๆทำไมนะอีกทีนึง
เออ อ่ามันทำลายเบบี้คอลลาเจนเพราะว่าการที่เรายิงไปหนึ่งครั้งใช่ปะ
เออ ค่ะ
คอลลาเจนมันยังสร้างอยู่
กำลังสร้างอยู่
ใช่ สามหนึ่งถึงสามเดือนคือยังสร้างอยู่นะยิงแบบสามเดือนแล้วอ่ะ
อยู่ เอาความร้อนลงไปอีกละ
ใช่อ้าวกำลังจะโตเอาตายอีกแล้ว
เหมือนปลูกข้าวข้าวยังไม่เจริญแข็งแรงแล้วเราก็มายิงซ้ำยิ่งไอ้พวกนัดถี่ๆยิงถี่ๆอ่ะมันจะยิ่งทำให้คอลลาเจนที่กำลังสร้างก็ตายไปเหมือนครั้งที่เราที่ยิงไปก็คือเปล่าประโยชน์เนาะจริงๆเราต้องมีระยะเวลาในการเว้น
อืม ถูกต้อง เออให้เขาสร้างอย่างน้อยก็คือหกเดือนนะ
ให้มัน ให้เขา หกเดือนจริงหกเดือน
ใช่
อ่า
คือสามเดือนอาจจะพีคใช่ป่ะสามถึงหกเดือนอ่ะก็ยังสร้างอยู่แต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้สร้างเยอะเท่าช่วงแรกละแต่เขาก็ยังมีความสร้างอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่เรานัดคนไข้เนี่ยก็คือหกเดือนสำหรับพวกยกกระชับอยู่แล้ว
ก็ยังสร้างอยู่ อืม อืมอืมอืมไม่ต้องถี่ไปกว่านั้นดีกว่า
ใช่สำสำหรับเราเราก็ว่าจากทฤษฎีด้วยอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เหมาะอ่ะ
เพราะนั้นก็คือสำหรับเราสองคนเราค่อนข้างฟันธงว่ายังไงเทคโนโลยีโปรแกรม Ultherapy อ่ะก็ที่มันเห็นหน้าจอชัด smash ชัดอ่ะมันก็ต้องดีกว่า
ใช่
ไอ้พวกอื่นๆ
ถูกเราลืมตายิงก็ดีกว่าเราหลับตายิงเฮ้ย
เฮ้ ยตูน
จ้าโอ้ยทำไมถามแรงจังเลยหมอตูน
สงสัยมันมีโปรแกรม
ว่า
Ultherapy Prime เหมือนแบบเป็นของใหม่
อ่าฮะ
มากกว่าโปรแกรม Ultherapy ดั้งเดิมมันมันต่างกันยังไงคะแม่
เอาง่ายๆเลยก็คือเครื่องอ่ะมันเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
เหมือนแบบไปอัปเกรด iPhone
ใช่ประมาณนั้น
นอกจากแค่หน้าตามันเปลี่ยนไปอ่ะมันเป็นยังไงบ้างอ่ะแม่
ข้อดีใช่ปะ
ข้อดีอ่ะ
มันที่บริษัทออกมาเนี่ยตัว Ultherapy Prime ออกมาตัวโปรแกรม Ultherapy Prime ที่ออกมาใหม่เนี่ยข้อดีก็คือสำหรับหมอนะคือยิงง่ายขึ้นเลย
เออ
อืมเพราะว่าหน้าจอเขาใหญ่ขึ้นตัวเวลาอัลตราซาวด์ที่เราเห็นนะตอนแรกมันจะแบบว่าอยู่แค่ประมาณหนึ่งส่วนสามของหน้าจอจำได้ปะที่เรายิงยิงกันใช่ปะ
จำได้จำได้
มันก็จะทำให้ใหญ่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ใหญ่ขึ้นเห็นผิวชัดขึ้น
คือสมมติว่าเราเป็นคนสายตาสั้นสายตายาวอะไรก็คือว่าไม่ต้องมานั่งเพ่งนะคะจุดนี้นะคะเห็นแบบเนี่ยจอ
อืม ใช่
แอล ซี ดีอย่างเงี้ย
ถูกเหมือนแบบว่าจอแบบเก่าๆแบบที่เป็นตู้
เออเออ
กับจอที่เป็นแบบ แอล อี ดี โอ อี ดี อะไรแบบ
แอล ซี ดีแอลอี
เออพูดผิดหรือเปล่า
ดี L
แอลโอ อี ดี ใดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ iPhone สิบหก
เออก็เลยก็จะเห็นแบบชั้น
Pro Max อย่างเงี้ย
Smash ได้ชัดมองเห็นชัดเจนโอเค
ใช่ เพราะว่าอย่าลืมว่าที่เราทำการรักษาด้วยตัวพลังงานอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะต้องเห็นชั้น SMAS ซึ่งมันบางมากๆใช่ป่ะ
ถูกต้อง
ถ้ามันพลาดไปนิดนึงมันก็คือไม่โดน
ถูกต้อง
แต่ถ้าเราเห็นชัดขึ้นมันก็คือจะโดนเป้าปัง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  เหมือนอกไก่รอบหนังที่มันเป็นขาวๆเยื่อๆอันนั้นเลย
ค่ะ อ่า
ซึ่งมันบางมากถ้าเรายิงไม่โดนก็คือเหมือนไม่ได้ผลอะไรอ่ะ
ใช้ได้ช็อตอ่ะ
ใช่บางคนไปยิงแบบว่าตัวอื่นที่มองมองไม่เห็นน่ะก็จะแบบไม่ได้ผลมากอะไรมากเพราะว่ามันไม่โดนไงอืม
เออ อ่ะแล้วนอกจากว่าเราเห็นหน้าจอชัดแล้วเราเห็น SMAS แน่นอนล้านเปอร์แล้วอย่างเงี้ยมีอะไรอีกไหมยิงเร็วขึ้น
อืม ยิงเร็วขึ้นใช่ถูกต้องแล้วก็ทำให้คนไข้เจ็บน้อยลง
เจ็บน้อยลงด้วยนะ
อืมมีคนไข้พอใจมากขึ้นอ่ามีการยิงแล้วรู้สึกว่าเจ็บน้อยลงอะไรแบบนี้มันเร็วขึ้นช็อตมันออกมามันปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บมันเร็วขึ้นมันทำให้คนไข้รู้สึกว่าความเจ็บอ่ะมันน้อยลง
เพราะมันเร็วไง
ถูกต้องเพราะมันเร็วไงถ้าถามเรื่องผลการรักษาส่วนตัวคิดว่าไม่ต่างกันใช่ไม่ต่างกันเลยสองเครื่องแต่ว่าความที่มันเร็วขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่าเออเสร็จเร็วเจ็บน้อยเจ็บเจ็บแบบสั้นลงเสร็จเร็วอะไรแบบนี้
เหมือนกัน เหมือนกัน อ่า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 เช่นแบบว่าจากเดิมยิงแบบหกร้อยลายก็แบบก็สั้นลงแป๊บเดียวก็รู้สึกอุ๊ยตายแล้วเสร็จแล้วเหรอคุณหมออย่างงี้
ใช่ ถูกแบบเมายังไม่จบเรื่องอ้าวเสร็จแล้วอ่า
อ่ะมันก็เป็นการแบบว่าหลอกระบบประสาทเราให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บน้อยลงได้นะคะ
อ่าใช่ประมาณนั้นเรา
ก็ก็สำหรับใครที่แบบว่าหน้าเหมาะที่จะยิงโปรแกรม Ultherapy เนี่ยจริงๆก็มาลอง Ultherapy Prime ก็ดีนะ
ใช่เพราะว่าหลายๆคนจะขึ้นชื่อไงโอ้ยเจ็บกลัวมาก
ไม่เสียเวลาด้วย เออเออชอบคือทุกคนอาจจะไม่กล้ามาทำไอโปรแกรม
ใช่ไหม
Ultherapy กันหลายคนมันแค่ไม่กล้าหมอกลัวมาก
ใช่อืม ใช่เขาว่ากันว่าเจ็บมากอืม
ก็เลยแบบทำใจก่อนแล้วทำใจกันมันเป็นปีๆแล้วบางคนนะก็ยังไม่ยอมยิงสักทีนะคะได้เวลาได้เวลาลอง
ถูก แต่ส่วนตัวเราอะเราเราว่าต่อให้เป็นเครื่องเก่าอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเจ็บมากนะเพราะว่าจริงๆอะมันก็จะมีเทคนิคแล้วก็การปรับพลังงานให้มันเจ็บน้อยลงหรือว่าไม่ได้เจ็บมากเพราะว่าคนไข้ที่มายิงอะส่วนมากก็จะไม่ได้บอกว่าโอ๊ยทนไม่ไหวขอกระโดดลงจากเตียงอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเพราะว่า
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาด
เออใช่ ไม่เคยเจอคนไข้กระโดดลงเตียงนะ
ไม่อ่ะก็ทนได้ทนได้กันทุกคนนะคะโอเคก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลองยิงเอาโปรแกรม
อืม อืมใช่
Ultherapy อ่ะแล้วก็กลัวกลัวเรื่องของการเจ็บอย่างเงี้ยก็ลองลองมาเป็นตัว <laughs> ลองมาเป็นตัวใหม่ลองดูนะคะจริงๆคือตัวเก่ามันก็ไม่เจ็บแหละถ้าเกิดว่าเราเอ่อปรับพลังงานได้เหมาะสมเอ่อแปะยาชาได้นะระยะเวลานานที่ดีและเหมาะสมอะค่ะมันก็ไม่ได้เจ็บมันก็ทนได้นะคะถ้าอยากลองเครื่องใหม่เลยเอ้ยยิงเร็วด้วยจะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้ามา
ใช่ อืม ดีใช่ไหม ใช่
เราก็ต้องลืมตายิง
เออใช่ปะ
ใช่ไหมเห็นหน้าจอแล้วก็ยิงแล้วก็เห็นผลลัพธ์ก็แบบเออจะได้
อืม
happy ไปเลยหนึ่งปียิงหนนึงหรือแบบอ่ะใครอยากยิงถี่หน่อยก็เต็มที่หกเดือนนะคะแต่ไม่ต้องมาถี่มากกว่านี้นะคะ
อือหือ ใช่